มื่อวานคุณครูสอนไปแล้วนะครับนะแต่บังเอิญนะครับได้ยินแต่เสียงไม่มีภาพ ภาพมัน delay สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่มันแกล้งคุณครูนะครับ วันนี้ก็เลยต้องซุยใหม่กันหมดเลย หน้า เจ็ดสิบแปด นะครับนะ New Say Hello four เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ look ให้อ่านอ่ะให้ดูครับโทษทีแหม and และ write ให้เขียน แล้วก็คำสั่งย่อยอีกนะครับคือ write the sentences ให้เขียนประโยคหลาย ๆ ประโยคนะครับ โดยการใช้ like แล้วก็ like to แล้วก็คุณครูเขียนมั่วไปแล้วนะครับนะเขียนเมื่อวานเพราะมันลบไม่ได้แล้วนะครับนะก็ต้องดูแบบมั่วๆไปก่อนนะครับ ก็คือนะอธิบายเพิ่มโดยไม่ต้องเขียนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวตาลาย like เนี่ยให้ใช้คู่กับคำนามนะครับนะส่วน like to เนี่ยให้คู่กับคำกริยาเนี่ยคุณที่คุณครูเขียนว่าบวก v นะที่นี่ก็คือตามด้วยคำกริยานะครับ เพราะฉะนั้น like เติม s ก็เหมือนกันนะครับ กับ like ไม่เติม s คือตามด้วยคำนามบวก n n ในที่นี่คือคำนามนะครับ noun แปลว่าคำนาม เพราะฉะนั้นคือนะครับนักเรียน like เฉยๆ ใช้กับประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ ใช้กับประธานพหูพจน์ like to ก็เหมือนกันนะครับ ประธานพหูพจน์แต่ต้องตามด้วยกริยา like เติม s นะครับไม่ใช่ตามนะครับ ประธานที่จะใช้นะครับ ประธานที่จะนำหน้าคำว่า like ต้องเป็นเอกพจน์ และก็เป็นบุรุษที่สามนะครับ ยกเว้น I นะ like to ก็เหมือนกันนะครับ ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามตามด้วยคำกริยา เพราะฉะนั้นเรามาดูในตัวอย่างกัน ตัวอย่างเขาแต่งมาให้แล้วนะครับดำๆอย่างนี้ที่ไม่มีไฮไลท์สีหมายความว่าหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วนะครับว่า Tim likes soccer เห็นไหมครับ soccer เป็นชื่อกีฬาชนิดหนึ่งก็คือฟุตบอล ทิมชอบ soccer ต้องแปลว่าชอบกีฬาฟุตบอลนะครับนะอย่าบอกว่าชอบเล่น ถ้าชอบเล่นนี่คือประโยคข้างล่างนะครับ ข้างล่างคือ he like to เห็นไหมครับ like ตามด้วย to ถ้า like ตามด้วย to เนี่ยแปลว่าชอบเพื่อที่จะนะครับชอบเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะ play ตามมาด้วย v ก็คือตามมาด้วย play ซึ่งเป็นคำกริยา play อะไรครับ play soccer นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าทีมทีมชอบที่จะเล่นฟุตบอลนะครับ เข้าใจนะครับนี่คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเรามาแต่งข้อที่สองกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูขยับไปด้านซ้ายนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวศีรษะคุณครูบังนะครับ ข้อที่สองเขาให้ชื่อมาว่าเจนนะครับ แล้วก็ให้ภาพมาอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ นี่คือเล่นปิงปองนะครับ เล่นปิงปอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งว่า Jane like like ต้องเติม s นะครับ เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม like อะไรครับชอบอะไรครับตามด้วยคำนาม นั่นก็คือกีฬาปิงปอง ก็ใส่ปิงปองเข้าไป คุณครูก็เลยเขียนว่า n จุดก็คือเป็นคำนามนะครับ แล้วแทนค่าเจนนะครับ เจนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ นักเรียนต้องทราบนะตรงนี้ เจนชื่อเจนเนี่ยนะครับ ต้องเป็นผู้หญิงนะครับ ก็แทนค่าด้วย she she ก็ like to นะครับ like เติม s like to ชอบเพื่อที่จะเพื่อที่จะอะไรครับอ่าปิงปองก็ต้องต้องเพื่อที่จะเล่นเล่นอะไรครับ เล่นปิงปองก็จบเลยนะครับอ่ะมาต่อข้อนี้ ข้อนี้ภาพสองคนนะครับ คือระหว่างแมรี่และแอนเล่นกีฬาอะไรครับ เล่นแบดมินตันวันแมรี่และแอน like นะครับ like ไม่เติม s เห็นไหมครับ เพราะประธานเป็นพหูพจน์ ชอบกีฬาอะไรครับ กีฬาแบดมินตันก็ใส่เข้าไปเลย แล้วแทนค่า Mary and Ann นะครับสองคนนี้ด้วย they นะครับ เพราะเป็นพหูพจน์ like to เห็นไหมครับ like ก็ไม่ต้องเติม s นะครับ คุณครูสังให้ข้อสังเกตนะครับ ที่เขียนจุดๆไว้นะครับ นักเรียนต้องอย่าลืมนะครับนะ like to play ก็ชอบชอบที่จะเล่นเล่นอะไรครับแบดมินตันโอเคนะ ไม่ไวนะครับนะ พอเข้าใจอ่ะไปข้อต่อไปก็คือ วินัย and วีนาวินัย and วีนา like ไม่ต้องเติม s กีฬาอะไรครับบาสเกตบอลก็แทนค่าด้วย they เช่นเคย แล้วก็ like ไม่ต้องเติม s like to นะครับนะตามด้วย to เพราะเขาให้ใช้ like เฉยๆกับ like to นะครับ ถ้า like to ก็เติมด้วยคำกริยา like to play กีฬาอะไรครับบาสเกตบอลก็จบนะครับอ่ะมาส่วน B เลยนะครับ ส่วน B คำสั่งบอกว่าให้ ask หรือ ask ซึ่งแปลว่าถาม ถาม four, uh, four friends ให้ถามเพื่อนสักสี่คน about เกี่ยวกับ the sports กีฬาหลาย ๆ ชนิด they ซึ่งพวกเขาเหล่านั้น like ชอบ เห็นไหมครับ like ไม่ต้องเติม s เพราะเพราะ they เป็นพหูพจน์ then นะครับ แปลว่าและแล้ว หรือแปลว่าหลังจากนั้น complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ครับ ก็คือกรอกชื่อกรอกชนิดกีฬาลงไปใน table table ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าโต๊ะนะครับ แต่แปลว่าตารางนะครับ แปลว่าตารางนะครับข้างล่างนี้ แล้วก็มีคำถามว่า what sport do you like what sport do you like แปลว่าคุณชอบกีฬาอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนอีกประโยคหนึ่งต้องการที่จะสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มนะครับนะ คือคุณครูเจอประโยคไหนที่สมควรจะสอนเพิ่มก็จะสอนเพิ่มให้นะครับนะ นั่นก็คือถ้านักเรียนเขียนว่า what sport Are you like เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งไวยากรณ์ในที่นี่คุณครูพูดในกรณีที่เราใช้บทสนทนานะครับนะถ้าใช้สนทนาเนี่ยโอเคความจริงแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องถูกหลักไวยากรณ์แต่บางครั้งถ้าเราใช้ผิดหลักไวยากรณ์เกินไปเนี่ยมันก็คนละความหมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูถึงได้เน้นบอกว่าให้ลูก เก่งไวยากรณ์ไว้นะครับเพราะอย่างน้อยที่คุณครูนำมาสอนเนี่ยต้องการให้นักเรียนเรียนไปเพื่อทำข้อสอบนะครับนะไม่ใช่มาสอนหลักการพูดนะครับถ้าสอนหลักการพูดเนี่ยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ไวยากรณ์นะคุณครูก็จะพูดย้ำอย่างนี้อยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับ What sport do you like เนี่ยให้แปลว่าคุณชอบกีฬาอะไร แต่บังเอิญถ้าเกิดนักเรียนอยากถามชาวต่างชาติแล้วถามผิดเป็นใช้ verb to be ล่ะ ถ้าถามว่า what sport are you like นะครับมันจะแปลว่าอะไรเพราะ like ในที่นี้นะครับเป็นได้ทั้งคำกริยาและคำ adjective v จุดเนี่ยแปลว่าคำกริยานะครับเมื่อเป็นคำกริยาแปลว่าชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นคำ adjective ล่ะ adj นะครับ adj ก็คือคำ adjective คำ adjective like จะแปลว่าเหมือนนะครับหรือแปลว่าคล้าย แล้วก็ต้องใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น บังเอิญประโยคนี้ถ้านักเรียนถามอย่างนี้ก็ถูกหลักไวยากรณ์แต่เวลาแปลมันจะแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าคุณนะครับหน้าตาเหมือนกับกีฬาอะไรเห็นไหมครับคนละความหมายเลยนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าคุณชอบกีฬาอะไรนะครับแปลว่าคุณหน้าตาเหมือนกับกีฬาชนิดอะไรแล้วมันเป็นไปได้เลยครับหน้าตาคนจะไปเหมือนกับกีฬานะครับนี่คุณครูยกตัวอย่างให้เห็นนะครับข้อแตกต่างระหว่างการใช้หลักไวยากรณ์ผิดนะครับสองประโยคนี้ โอเคครับมากรอกรายละเอียดกันก็คือ name ชื่อ ก็ใส่ชื่อเข้ามาสี่คน นักเรียนเรียนอยู่ป .สี่ นะครับนะก็ต้องพยายามอ่านชื่อเพื่อนๆให้ได้นะครับ อย่าเขียนแต่ชื่อตัวเองเป็นอย่างเดียวหรือว่าชื่อตัวเองก็เขียนไม่ถูกนะครับนะมานพนะครับนี่อ่านว่ามานพนี่อ่านว่ามาลิสาอันนี้อ่านว่าระวีวันอันนี้อ่านว่าทศพลนะครับนะ พยายามอ่านให้ออก มีท่านผู้ปกครองคอมเมนต์มาบอกว่าให้คุณครูสอนป .สาม ก็คิดอยู่นะครับถ้าจบจาก ที่กำลังทำค้างคาอยู่นี่นะครับถ้าจบหมดทุกเล่มก็อาจจะทำป .สาม ก็คือจะสอนให้อ่านด้วยนะครับนะเพราะสงสารนักเรียนบางคนที่ยังอ่านไม่ออกนะครับ โอเคครับแล้วก็ใส่ชื่อกีฬาเข้าไปกีฬาก็บอกนอกเหนือจากชนิดกีฬาที่เราทราบมาแล้วก็คือมี boxing นะครับชกมวย นะครับตะกร้อนะครับเขียนอย่างนี้นะครับนะ ก็กีฬาตะกร้ออันนี้อ่านว่าเทควันโดนะครับ แต่ว่าภาษากลางเขียนว่าเทควันโดนะครับแต่ภาษาไทยส่วนมากเขาจะเรียกกันว่าเทควันโดเทควันโดเอาเป็นว่าเขียนอย่างนี้นะครับนะ ตัวนี้นะครับนะคุณครู อบอกให้นิดหนึ่งนั่นก็คือใช้ประสบการณ์จริงจากคุณครูเองนะครับ คือคุณครูตอนสมัยเรียนนี้อ่านไม่ค่อยออกนะครับศัพท์นี้ เพราะฉะนั้นศัพท์นี้นะครับให้ลูกถ่ายออกมาเป็นเสียงสามพยัญชนะอย่างนี้นะเออสามพยางค์นะครับโทษทีครับ A T H ให้อ่านว่า at นะครับ แล้วก็ L E ให้อ่านว่า lay นะครับ at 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 lay นะครับ T I C อ่านว่า tic athletics นะครับ อ่านว่า athletics นะครับ ก็จะอ่านออกเลย ไม่งั้นก็จะอ่านไม่ถูกนะครับนะ นี่เทคนิคการการอ่านคำศัพท์อย่างนี้ ศัพท์นี้นะครับ แปลว่ากรีฑานะครับ ถ้าเป็นกีฬา แต่ถ้าเป็นนักกีฬาก็ก็แปลว่านักกีฬาเลยก็ได้นะครับนะ กีฬาทุกชนิด นักกีฬาเรียกว่า athletics หมดเลยนะครับ โอเคนะครับผมจบหน้า เจ็ดสิบแปด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.